วิธีการหาทรัพย์มาขายทำยังไง เพราะว่าเป็นคำถามช็อตเด็ดมากเลย หลายๆคนทำงานมีแต่สำเนาโฉนด แต่หาเจ้าของไม่เจอทำยังไง ให้เริ่มแรกเลยนะคะ จากหมู่บ้านที่คุณอยู่ ถ้าคุณอยู่คอนโด คุณอยู่ทาวน์เฮาส์ คุณอยู่ทาวน์โฮม หรือคุณอยู่โครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรก็แล้วแต่ ตำแหน่งแรกเลยให้คุณใช้เป็นตำแหน่ง A เป็นตำแหน่งที่คุณอยู่นะคะ ตำแหน่ง A แล้วก็หาประกาศขาย การหาประกาศขายจะมีหาได้2แบบ ออนไลน์กับออฟไลน์ เริ่มแรกจะให้คุณฝึกหาออนไลน์ก่อนเลย ให้พิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ แล้วพิมพ์คำว่าขายหรือซื้อหรือเจ้าของขายเอง อะไรก็ได้ แล้วก็ต่อด้วยโครงการที่คุณอยู่ เช่น คอนโด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม หรือบ้านเดี่ยว แล้วก็พิมพ์ชื่อโครงการเข้าไปและพิมพ์ชื่อถนนเข้าไปด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะมีประกาศขายเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณก็ list รายการออกมาว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือการหาออนไลน์ แล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการหาออฟไลน์ คือคุณมีรายชื่อมีข้อมูลอยู่แล้ว คุณก็ลงพื้นที่ไปดูค่ะ เพื่อสำรวจอีกครั้งหนึ่งว่ามีคู่แข่งในตลาดมีใครขายบ้าง อาจจะมากกว่า 1 2 3 4 ยังไงก็ได้นะคะหลังจากนั้นพอคุณได้จากตรงนี้แล้วคุณจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วในโครงการที่คุณอยู่เนี่ยเงินอยู่รอบๆตัวคุณเลย อย่างเช่น ถ้าในโครงการที่คุณอยู่มีทรัพย์สินราคา 4 ล้านบาท นั่นหมายถึงคุณได้คอมมิชชั่นคิดเล่นๆนะคะแค่ 3% คุณได้มีรายได้จากตรงนั้น 120,000 แล้วค่ะ นี่เฉพาะ1ยูนิตนะคะ แล้วคุณลองดูสิคะกี่ยูนิตที่ประกาศขายในโครงการ รู้ก่อนได้เงินก่อนนะคะ รัศมีต่อไปนะคะ เราเรียกตรงนี้ว่าการทำ farming เริ่มแรกจากให้คุณอยู่ที่พื้นที่เดียวกันที่คุณอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่คุณคุ้นเคย แล้วก็เป็นพื้นที่ที่คุณคุ้นเคย อย่าลืมนะคะ ถ้าการทำ farming 1 ต้องเป็นพื้นที่ที่คุณคุ้นเคย และต้องเป็นทำเลที่คุณคุ้นเคย เพราะว่าเวลาที่คุณเข้าไปหาทรัพย์เนี่ย คุณจะมีความแม่นยำมากกว่า ให้ขีดวงไปเลยว่ารัศมี 5 กิโล 5 กิโลมีโครงการอะไรบ้าง หารูปแบบเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะ ทั้งหมดเลย ให้หาแบบนี้ให้ครบทั้งหมดนะคะ ยิ่งคุณหาเยอะเท่าไหร่ คุณยิ่งทำงานได้ดีมากเท่านั้น เงินยิ่งอยู่ได้เยอะมากเท่านั้น ทีนี้หลังจากนั้นให้คุณไกลออกไปอีก สามารถทำต่อไปได้อีกนะคะ รัศมี 15 กิโล ไม่สมควรเกินนี้นะคะ ในรูปแบบของคนที่เพิ่งฝึกแล้วก็เริ่มต้น ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ เวลาที่พอเวลาคุณโทรเข้าไปหาผู้จะขาย แล้วก็แนะนำว่าคุณเป็นนายหน้าและให้บริการ กลุ่มผู้จะขายมีดังนี้ค่ะ มี 5% แรกนะคะ 5% แรกเขารอนายหน้าค่ะเขารอนายหน้าเขาอยากให้นายหน้าไปช่วยขายค่ะทีนี้กลุ่มตรงนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะไม่ใช่เรื่องยากทีนี้ลองมาดูกลุ่มต่อไปค่ะกลุ่มนี้ค่ะ 55% เป็นกลุ่มที่ ขอปรึกษาครอบครัวดูก่อนปรึกษาภรรยาปรึกษาสามีปรึกษาพ่อแม่ดูก่อนนั่นหมายถึงกลุ่มลังเลค่ะเขายังไม่ไว้วางใจมากพอว่าเขาจะให้นายหน้าดีไม่ดีนายหน้าจะเอาไปแล้วทำงานไหมทีนี้ลองมาดูกลุ่มนี้ค่ะ 40% เขาไม่ต้องการนายหน้าค่ะเขาไม่เอานายหน้าเลย หลายหลายคนนะคะถามว่า พี่นัทคะเวลาที่เราจะทำยังไงดีกลุ่มนี้เขาไม่เอานายหน้าเราจะพูดยังไงคะให้เขาหันมาสนใจนายหน้าแล้วมาฝากขายนายหน้าแนะนำนะคะว่าเขาไม่เอานายหน้าเขาไม่สนใจนายหน้าไม่ใช่หมายถึงเขาไม่ชอบนายหน้านะคะเขาอาจจะมาเรียนก่อนคุณแล้วก็ได้แล้วเขาก็กลับไปขายเป็นแล้วถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ค่ะให้คุณขีดแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณกากบาทเลยค่ะ ถ้าคุณจะเสียเวลาทำให้เขาเปลี่ยนใจมาเป็นขายมาเป็นจ้างนายหน้าให้นายหน้าทำงานให้คุณมาไฟท์กลุ่มนี้ค่ะมาไฟท์กลุ่มนี้เปลี่ยนจากกลุ่มที่ลังเลให้เป็นกลุ่มที่ใช่ง่ายกว่าใช่ไหมคะแล้วก็ได้ผลกว่าลองทำดูนะคะนี่คือเบื้องต้นนะคะถ้าสนใจให้มาฝึกเรียนก่อนเลยได้นะคะเรามีคอร์สฟรีให้คุณสามารถทดลองมาเรียนได้แล้วถ้าเกิดคุณสนใจสามารถติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ